ทนะจ๊ะเออ แจกแล้วต้องแจกให้สุดนะเกมนี้เออ มาเรื่อยๆ คูณอีกเรื่อยๆ เออ อ่า เงินรางวัลมาอีกแล้วนะจ๊ะ อ่า โอ้โห แตกมาที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ ก็สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมุกหมวยคนเดิมอีกเช่นเคยแล้วนะจ๊ะ อ่า วันนี้น้องจะพามาเล่นเกมสล็อตค่าย พี จี นะจ๊ะ เป็นเกมใหม่ของค่ายเลยนะจ๊ะ เกมนี้ชื่อเกมว่างานเลี้ยงของราชินีนั่นเองนะจ๊ะ bet ต่ำสุดของเกมนี้อยู่ที่หนึ่งบาทนะคะ สูงสุดอยู่ที่ สองพัน บาทกันเลยนะจ๊ะ เกมใหม่ของเรา อ่า เปิดหมุน auto ไปเลย ห้าสิบ หมุนเลยนะคะทุกคนจ๋า สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องนะจ๊ะทุกคน เออ เข้ามาชมคลิปนี้เพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะจ๊ะ เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ อ่า รอรุ้นไปพร้อมกันเลยจ้าว่าวันนี้เขาจะจบให้เราสวยหรือเปล่านะเกมนี้ อ่า มาเต็มหน้าเลยจ้า เลิศไม่ไหวสวยไม่ไหวเออ มาเรื่อยๆเลยจ้า อ่า ยังมาเรื่อยๆ ยังมาเรื่อยๆจ้า เกมใหม่ของเรา สวยไม่ไหวแตกเต็มหน้ากระดานไปเลยเรื่อยๆได้หรือเปล่า เออ ขอกันแบบนี้เลยเหรอ เฮ้ย สวย อ่า เงียบเงียบเงียบ โอ้ ไม่เป็นไร แต่เรารอรุ้นไปเรื่อยๆนะทุกคนจ้ะ เราไม่รีบนะ อุ้ยสวย โอ้โห มาเรื่อยๆ เออ เย็ดเคได้ scatter มาเฉยเลย ขนาดมาแบบเงียบๆนะทุกคน เออ มาเงียบๆแต่ก็ยังได้อยู่นะ อ่า ปังไม่ไหวนะจ๊ะ เออ ถือว่ายังได้อยู่นะ เกมใหม่ของเรานะจ๊ะ อ่า สวยคูณไปเลยสิจ๊ะ คูณสองนะ เออ คูณไปเรื่อยๆ ตัวคูณคูณไปเรื่อยๆ โอ้โห เย็ดเคมาอีกตัว อ่ะโห อ่า ได้น้อยแต่ก็ยังถือว่าได้อยู่นะทุกคนจ๋า อ่า ไปเรื่อยๆ คูณมาอีกจ้า สวยไม่ไหวนะจ๊ะ วันนี้น้องพกทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะ ดูสิว่าตอนจบเราจะได้ไปเท่าไหร่กันนะจ๊ะ ของเกมใหม่ของค่าย พี จี นะจ๊ะ เออ สวยไม่ไหว เลิศเงินรางวัลก้อนโตก้อนแรกมาที่ สองร้อยยี่สิบห้า บาทกันเลยทีเดียวนะจ๊ะทุกคนจ้ะ อ่า รอดูกันเรื่อยๆเลยจ้า อ่า คูณไปอีก อ่า ตัวคูณเขายังคูณให้เราอยู่เรื่อยๆนะจ๊ะทุกคนจ๋า เออ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะจ๊ะอ่าน้องสร้างคลิปนี้เพื่อขึ้นมาเพื่อความสนุกสนานนะจ๊ะทุกคนจ๋าเออลิ้นรัวไปแล้วลิ้นรัวไปแล้วนะตอนนี้เออพูดไม่หยุดไม่หย่อนลิ้นรัวกันเลยทีเดียวนะจ๊ะอ่าสวยอุ้ยเต็มหน้าคูณสิบสองอุ้ยเย็ดเข้มา อุ้ยตัวคูณก็คูณให้เราเรื่อยๆนะทุกคนจ๋าเออถือว่ายังเลิศอยู่นะคูณให้เรื่อยๆแบบนี้เออสวยมาที่สามร้อยสิบบาทนะจ๊ะเออ แจกแล้วต้องแจกให้สุดนะเกมนี้เออมาเรื่อยๆคูณอีกเรื่อยๆเอออ่าเงินรางวัลมาอีกแล้วนะจ๊ะ อ่าโอ้โหแตกมาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทกันเลยทีเดียวนะจ๊ะเกมใหม่ของค่ายเรามันปังจริงๆนะเออปังไม่ไหวอ่ะแต่เราก็ยังไปต่อกันเรื่อยๆหุยอุ้ยเต็มหน้ากระดานเลยทุกคนเออตอนนี้เราได้กำไรมาที่พันกว่าแล้วนะทุกคนจ๋าอ่า สวย อุ้ยเต็มหน้าอุ้ยสวย อุ้ย รอบนี้มันมาเรื่อยๆมันแตกเรื่อยๆไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะจ๊ะเออราชินีก็ปรบมือไปรัวๆเลยสิคะเกมนี้โอ้โหปังไม่ไหวจ้า mini heart ไปหนึ่งทีสองทีนะจ๊ะเกมนี้เออรอดูรอติดตามกันแบบความสนุกสนานเพลิดเพลินกันเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคนจ๋าสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมแบบนี้ตามน้องนะจ๊ะสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนนะจ๊ะเออรับรองว่าเฮงๆแน่นอนนะจ๊ะทุกคนจ๋าเออสนุกไม่ไหวอ่ะตอนนี้น้องได้มา สามพัน แล้วนะจ๊ะโอ้โห มามาช้าแต่มานะเออโหแบบนี้ก็ได้อยู่นะคะ โอ้ รุ้นเสียงจะหายเลยนะทุกคนเออมา ดูกันเรื่อยๆโอ้โหมาอีกแล้วแต่ก็ได้อยู่ไม่เป็นไรนะเออมา อุ๊ย scatter เหลืออีกตัวเดียวทำไมไม่หายอุ๊ยสวยเต็มหน้าเลยรอบนี้อุ๊ย มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆสวยปัง นะสำหรับคลิปนี้น้องฝากไว้เท่านี้ก่อนนะจ๊ะน้องได้กำไรมาเต็มอิ่มเลยนะทุกคนเออได้มา สามพัน กว่านะพกทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทกันนะคะเออสำหรับคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะฝากติดตามกันเยอะๆกันมาเยอะๆเลยนะคะ